สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูนิดอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม 2564 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนในเรื่องของจำนวนนะคะ และค่าประจำหลักที่เด็กๆได้เรียนไปในครั้งที่แล้วเรามาทบทวนนะคะ ตัวเลขมีอยู่ 3 ตัวแบบนี้เราจะเริ่มนับจากตัวข้างหลังเป็นหลักหน่วย หลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะคะจำนวนนี้นะคะ เมื่อเราเขียนเราจะเริ่มอ่านจากตัวข้างหน้าก่อนนั่นก็คือ 452 ค่ะ วันนี้ครูนิดจะมาสอนเด็กๆ ให้เขียนในรูปกระจายนะคะ เราจะกระจายอย่างไรไปดูตัวอย่างกันค่ะ สำหรับจำนวนนี้นะคะ 452 เราจะเขียนในรูปการกระจาย เด็กๆดูสีของชอล์กนะคะ สีเหลืองคือหลักร้อย สีแดงอยู่ในหลักสิบ และสีขาวอยู่ในหลักหน่วยค่ะ จำนวน 452 เมื่อเราเขียนในรูปกระจายจะได้ว่า สังเกตดูเส้นนะคะ 400 บวก 50 บวก 2 หน่วย เขียนในรูปกระจายได้ว่า 400 บวก 50 บวก 2 ค่ะ ต่อไปเรามาดูจำนวนต่อไปนะคะ 109 สังเกตสีเหลืองนะคะ เราอ่านว่า 109 เขียนในรูปกระจายได้ว่า 100 บวก 0 10 บวก 9 หน่วย หรือเราตัดไปเลยก็ได้ค่ะว่าเป็น 100 บวก 9 หรือ 100 บวก 9 หน่วยนั่นเอง ไปดูจำนวนต่อไปค่ะ 520 เขียนในรูปการกระจายได้ว่า 500 บวก 20 บวก 0 หรือเราจะเขียนย่อสั้นๆว่า 500 บวก 20 ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงจำนวนนี้นะคะ 736 เด็กๆลองช่วยกันทำดูนะคะว่าเขียนในรูปกระจายได้ว่าอย่างไร พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ 700 บวก 30 บวก 6 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเขียนในรูปการกระจายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูนิดจะส่งใบงานเข้าไปให้นะคะว่าวันนี้เราทำหน้าไหนกันบ้างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ